<laughs> สวัสดีค่ะ มาพบกับโอ๊ตดี้ Fordพระนครเกษตรนวมินทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้โอ๊ตดี้มีรถนะคะ วัยรุ่นดูไบในสไตล์รถ 7 ที่นั่งนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีแต่งอะไรกันบ้างค่ะ นะคะ ราคาค่าตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 157,000 บาทนะคะ บวกแพ็กเกจเพิ่มนะคะ จะเป็นแพ็กเกจเสริมเพิ่มนะคะ 58,000 ก็เป็นราคาสุทธิอยู่ที่ 1,565,000 บาทนั่นเองนะคะ มาดูทีละชิ้นนะคะว่ามีแต่งอะไรกันบ้างค่ะเริ่มจากชิ้นแรกนะคะ จะเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ กระจังหน้านี้หล่อมากเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ mini light นะคะ ไฟ 3 จุดหรือลูกค้าสามารถเลือกได้นะจะเป็นสีขาวแบบนี้หรือว่าสีส้มนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะคันนี้ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ด้านข้างของ กระจังหน้าของเขาจะเป็นไฟ Matrix LED นะคะ ไฟ LED สีแคมนั่นเองนะคะ เป็นไฟของเขาจะไม่ได้สาดตรงนะคะพี่ๆไฟของเขาจะสาดด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นเพื่อจะ กันรถคันอื่นที่แยงตานะคะเพื่อสวนเข้ามานะพี่ๆที่ครอบไฟโอ๊ตครอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความหล่อดูดีนะคะกรีดอายไลเนอร์คมกริบนั่นเองค่ะ ชุดข้างล่างนะคะ จะเป็นชุดของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ ไฟตัดหมอกของเขาก็เป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะพวกเซ็นเซอร์อะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ถึงว่าเราแปลงหน้าใหม่แต่งกระจังหน้าใหม่ก็เซ็นเซอร์ทุกระบบความปลอดภัยของเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะคันนี้ มาดูด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ว้าวมากเลยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะรถคันนี้ยกระดับขึ้น 2 นิ้วอีกแล้วค่ะ มาพร้อมกับใส่ปีกนกนะคะ รุ่นออปชั่นนะ ปีกนกสีแดงแบบนี้นะคะ เพื่อปีกนกใส่เพื่อไม่ให้ปรับกระสภาพหน้ายางนะเพื่อไม่ให้กินหน้ายางนั่นเองนะคะ ภายในอนาคตเนาะแล้วก็ใส่ก้อนรองหนุน 1 ก้อนนะคะ ถ้ายกขึ้นแล้วต้องใส่ก้อนรองหนุนนะคะ แล้วก็ปรับโช้คใหม่เปลี่ยนโช้คใหม่ด้วยนะโช้คใหม่แล้วก็เป็นโช้ค monotube ด้วยนะคะ ข้างล่างนะ เปลี่ยนโช้คใหม่ ค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะล้อแม็กของเขานะ เป็นล้อแม็ก R20 ล้อแม็กของเขานะคะ เป็นยี่ห้อของโมฮอคนะคะ เป็นลายก้านวายหล่อๆแบบนี้เลยนะคะออฟเซ็ตลึกของเขาอยู่ที่ 24 นั่นเองนะคะ ขนาดยางนะคะ ยางคันนี้อยู่ที่ 33คูณ12.50 RT นั่นเองนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะ ยี่ห้อนี้ก็แนะนำเลยนะคะ ก็เป็นลายก้านวายหล่อมากๆเลย คันนี้จะเป็น bi-turbo แล้วนะดีก่อนนี่ค่ะ แล้วก็แพ็กเกจเสริมของเขาก็จะเป็นนี่เลยกล้อง 360 องศานะคะ เพิ่มแพ็กเกจ ถ้าไม่เพิ่มแพ็กเกจตรงนี้จะไม่มีนะพี่ แพ็กเกจเสริมเป็นกล้อง 360 องศาด้านข้างนะคะ เวลาถ้ามีการสั่นสะเทือนหรือว่ามีรถมาใกล้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วย เซ็นเซอร์รถด้านข้างนะ นี่ กันสาดโอติดตั้งพร้อมแล้วนะ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้เลยค่ะ ประเทศไทยเราร้อนมากก็เลือก 60-40 ด้านหน้าก็ได้ 60-80 ก็ได้เลยนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเบ้ารองมือจับโอ๊ตติดตั้งพร้อมแล้วนะ นี่ก็รถคันนี้ก็เตรียมส่งมอบตี 4นะคะ ออกเดินทางนะคะดูไฮไลท์นะคะ เป็นไฮไลท์เป็นบันไดไฟฟ้าของ Hamer นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดอีกทีนึงนะคะ จะให้ดูนี่เลย ถ้าเราปิดประตูไม่สนิทไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนีบจะงับนะคะพี่ๆ ถ้าเราปิดไม่สนิทมันก็ค้างไว้ แต่ถ้าเราปิดสนิทมันก็จะเลื่อนขึ้นให้นะคะ หล่อมากๆเลยค่ะโอ๊ตดี้ยังชอบเลยนะคะ ก็แนะนำลูกค้า นี่ก็ถ้าปิดสนิทมันก็ นี่งับเข้าเหมือนเดิมนะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะ ไฟด้านหลังนะคะ เป็นไฟ Full LED นะคะ หล่อมากๆเลยที่ครอบไฟโอ๊ตครอบให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยเขียนคำว่าเอเวอเรสต์ตรงนี้นะ ถ้าดูใกล้ๆมันก็จะเห็นแต่ว่าเป็นสีดำกับตัวรถมากเลยค่ะ ด้านล่างนะสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็เป็นของชุดวิกเตอร์อีกแล้วนะคะ ก็มันรับกับชุดแต่งแบบนี้ก็ลูกค้าแต่งกันเยอะนะ แต่ว่ามันไม่มีไม่กี่คันนะคะ ที่แต่งแตกต่างนะคะ สีนะคะ สามารถพ่นได้แล้วก็ไฟนะคะ เซ็นเซอร์ของเขาก็อยู่ทุกจุดนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะ หรือว่าเราจะแปลงหน้าใหม่แปลงหลังใหม่ก็เซ็นเซอร์อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นท่อคู่เป็นท่อแบบนี้ก็คือท่อหล่อเพื่อใส่เพื่อความหล่อดูดีเท่นั่นเองนะคะ เมื่อความสปอร์ตนะคะ ไฟ ท่อของเขาเนาะอยู่ที่ความสปอร์ตเหมือนรถซุปเปอร์คาร์เดี๋ยวไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งลูกค้าบอกว่าน้องโอ๊ตพี่ขอติดตั้งเป็นท่อแบบนี้ได้ไหมท่อนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันนะคะ เป็นท่อ HKS นั่นเองนะคะ ท่อนี้ไม่ธรรมดานะพี่ เป็นท่อคู่นะคะ เป็นท่อยี่ห้อของ HKS นั่นเองนะคะ นี่ก็ลูกค้า แต่งตามเพิ่มนะคะ ก็หล่อมากๆเลย เป็นลายข้างๆของเขาเนี่ยเป็นลายเหมือน Kevlar นะ เป็นลายแบบเหมือนแบบคล้ายเหมือนอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งเลยนะคะ แนะนำเลยคันนี้ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรถฟอร์ดแต่งนะ หรือว่ารถ7ที่นั่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็ทักมาที่เบอร์ 0932688779 หรือทักเพจโอ๊ตดี้ฟอร์ดเกษตรนะว่ามินได้ไหมคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ อยู่เหนืออยู่ใต้นะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ บริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โอดี้ด้วยนะคะ ย้ำนะคะ อย่าลืมโทรมาที่เบอร์นะคะ 0932688779 หรือทักเพจโอ๊ตดี้ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ แล้วมาเจอกับโอ๊ตดี้นะคะ สวัสดีค่ะ